ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนะหลังจากงาน ตาดำเสร็จนะแล้วก็ได้แจก อันนี้เป็น ธรรมทานไปเสร็จนะแต่ที่เหลืออย่างหนึ่งคือเป็นเตียงของตาดำนะครับ เนาะที่ได้มอบส่งต่อให้กับ อ่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับก็ต้องอนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อดำด้วยนะครับในส่วนนี้เราก็ได้ส่งมอบมูลค่าก็ไม่มากไม่มายนะพ่อดำซื้อมาใช้ส่วนตัวนะฮะมูลค่าประมาณสักสองหมื่นกว่าหรือว่าประมาณสามหมื่น เป็น นี้มอบต่อให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะเอาลองเข็นเข้าไปก่อนนะครับ อืม อ่าเดี๋ยวเราเอาไว้นู่นก่อนแล้วก็ให้ พี่เขาอันนี้นะครับนี่เป็นเตียงนะ ก็มอบส่งต่อให้นะเผื่อได้ใช้ประโยชน์นะครับหรือว่ายังไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อน นะนะกับ กับพี่กับ ชื่ออะไรนะ
จริงเสียง
มันปี
มนตรี
มนตรี หงงาม อ๋อมนตรี
อะไรคุณเนี่ยบอก
สร้อยเพชรอ่ามนตรีสร้อยเพชรนะก็ไปดู
สร้อยเพชร ผู้งามพยาบาล
ทำไมเรามอบให้นะครับวันนี้ นี่ครับมนตรีก็ติดเตียงมาหลายปีแล้วเนาะ
สิบสี่สิบห้าปี
สิบสี่สิบห้าปีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยว ต้องขนมาอย่างนี้ครับก็เป็นเกิดอุบัติเหตุ ใช่ไหมเกิดอุบัติเหตุนะครับทาง
รถชน
รถยนต์ รถยนต์หรือรถชนนะ
มอไซค์รถชนรถชน
มอเตอร์ไซค์เนาะรถชน นะครับในส่วนนี้ก็ติดมาประมาณสิบกว่าปี นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อันใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่ขึ้นต่อไปก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อดำสาธรนะครับที่ท่านได้เสียชีวิตไปเมื่อกี้ นะครับก็ได้สานต่อส่งต่อเพื่อเป็นเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับในส่วนนี้ก็อนุโมทนาด้วยกันนะครับวันนี้ขนมากับ ทางทีมงานนะครับมาช่วยกัน ตรงนี้อ่าครับขนาดเตียงก็ลองดูครับ เนาะ นะครับก็เป็นยังไงพี่มนตรีพอได้ไหม
ครับผม
น่าจะเปลี่ยนได้อยู่เนาะ ครับเดี๋ยวก็จะมีทางชาวบ้านหรือว่าทางผู้นำชุมชนนะครับก็จะมาร่วมด้วยก็จะเป็นถังห้อยนอนได้ปรับได้ นะครับขนาดเตียงนะตรงนี้ก็ต้องอนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อดำนะถึงร่างท่านไม่อยู่ นะครับ ท่านก็อนุโมทนาต่อของนี้ นะครับใช้ประโยชน์ต่อเพื่อให้คนที่ว่าสามารถสู้ชีวิตต่อ เนี่ยนะสิบกว่าปีแล้วนะเนี่ยรูปร่างเนี้ย นะครับก็น่าจะได้ ได้เนาะ เพราะว่าขนาดก็น่าจะปรับขึ้นลงได้ล็อกได้แล้วก็เอนเบาะเอนเบาะหลังได้ เอนเบาะหลังเวลาเราอยากนั่งได้ อืม ก็จะเขาจะดันเอนเอนได้พับได้นะนี่นะ อ่าเนี่ยครับอนุโมทนากับพ่อดำนะผม แอดชัดกับทีมงานวันนี้ก็มา ร่วมอนุโมทนาสาธุกับคุณพ่อดำนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นทานต่อไปให้กับทาง อ่าครอบครัว มนตรีสร้อยเพชรนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ก็ได้เสียคุณพ่อไปเหมือนกัน <laughs> นี่ครับก็นี่นี่นี่คือเตียงมนตรีนะนี่เตียงมนตรีดูก่อนเลย
เดิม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 
เออเตียงเดิมๆที่ทำเองง่ายๆเนาะเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหน ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นเป็นโรงที่นี่ก็ได้จากน้ำใจของทางอำเภอเนาะที่มอบให้หน่วยงานทางปกครองนะครับอำเภอก็ได้มาแต่งเติมให้ร่วมกับผู้ใจบุญหลายๆท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันต่อเติมนะครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งและขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ อ่า นะ
ขอบคุณ ตาดำครับ ที่เอาเตียงมาให้
แล้วก็
ได้ใช้ประโยชน์ต่อกัน
เอฟ ซี สายบุญด้วยนะ
ครับผม
ครับแล้วก็ขอขอบคุณสายบุญด้วยนะที่ช่วยเหลือแต่ถ้าท่านใดเห็นอย่างมนตรีหรือว่าเห็นอย่างมนตรีแล้วเนี่ยถ้าอยากช่วยเหลือมนตรีก็ติดต่อมาทางแอดได้นะสอบถามได้ว่ามนตรีแบเกิดอุบัติเหตุเนาะติดเตียง ส่วนมากที่จะใช้ถุงนี่ได้ได้มาจากไหนพวกยาพวกอะไร
โรงพยาบาลโรงพยาบาล
ของโรงพยาบาลเนาะเป็นเป็นถุงนี้ไปรับมอบให้ เป็นตอนนี้จะใช้ประจำเลยถุงถุงถุงฉี่
บัญชี
อ่าถุงฉี่ถุงฉี่นี่ต้องคือฉี่ฉี่ประจำ นะครับก็อันนี้ได้พัดลมมาก็โอเคแล้ว นะครับก็
ปัสสาวะขับถ่ายออกทางซ้าย
ฮะ
ปัสสาวะขับถ่ายออกทางซ้ายอย่างเดียว
อ๋อครับ โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ได้มาถึงแล้วนะครับเตียงของคุณพ่อดำก็อากาศร้อนๆนะเป็นแบบบ้านๆแบบนี้เลยนะครับก็ร่วมขอร่วมอนุโมทนาสาธุนะด้วยกันทุกทุกท่านนะสำหรับ เอฟ ซี นะเกี่ยวกับความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลขนะ นะครับผมก็ได้สานต่อ ในส่วนของปฏิทานของคุณพ่อดำนะครับ คุณตาดำก็ได้ว่าให้หาคนที่ติดเตียงให้ก็ได้ทำตามแล้วก็ขอให้คุณพ่อดำไปสู่ภพภูมิที่ดีมีความสุขนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ขอขอบป้ายทะเบียนรถที่ขนมานะที่ถามในส่วนของตัวเลขนะครับ ครับ นี่ก็ประมาณนี้นะถ้าใครชื่นชอบสำหรับตัวเลขแต่ก็ลองดูนะครับผมนะเป็นแค่เพียงแนวทางนะขออนุโมทนาสาธุกับพ่อดำครับ